สวัสดีครับ ผมสายฟ้าครับ ยินดีที่ได้รู้จักน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่สายฟ้าไม่ได้มาคนเดียว แต่พาน้องสายลมมาด้วยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมสายลมครับ เราสองพี่น้องขอเป็นตัวแทนที่จะพาเพื่อนๆและน้องๆทุกคนมาทำความรู้จักกับวิชาคณิตศาสตร์ของ Kumon กันครับ พี่สายฟ้าครับ คณิตศาสตร์มีความสำคัญอย่างไรต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราบ้างครับ
ก่อนอื่นน้องๆรู้ไหมครับว่าตัวเลขเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ในอดีตกาลผู้คนจะใช้สิ่งของแทนจำนวนที่จะนับ แต่พอยิ่งนานวันเข้าจำนวนประชากรหรือว่าสิ่งของนั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ผู้คนเนี่ยเริ่มคิดที่จะประดิษฐ์ตัวเลขขึ้นมาแทนการนับจากสิ่งของ ซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็จะใช้สัญลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป เช่น เลขโรมันหรือว่าเลขอาหรับิก หลังจากนั้นก็มีกระบวนการของการบวก ลบ คูณ และหารเพิ่มเข้ามา จนในที่สุดก็ก่อให้เกิดเป็นวิชาคณิตศาสตร์ครับ ซึ่งสามารถพูดได้เลยว่าคณิตศาสตร์ก็เกิดจากธรรมชาตินั่นเอง
น่าสนใจมากเลยครับพี่สายฟ้า ว่าแต่คณิตศาสตร์แปลว่าอะไรล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากๆครับ ในภาษาไทยคำว่าคณิตศาสตร์ มีที่มาจากคำว่าคณิต
คณิต
ซึ่งมีความหมายว่าการนับหรือว่าการคำนวณ ส่วนคำว่าศาสตร์
ศาสตร์
ซึ่งมีความหมายว่าความรู้หรือว่าการศึกษา รวมมีความหมายว่าการศึกษาวิชาเกี่ยวกับการคำนวณ ส่วนในภาษาอังกฤษใช้คำว่า mathematics
Mathematics.
ซึ่งมาจากภาษากรีก ในกลุ่มประเทศทวีปอเมริกาเหนือ นิยมย่อ mathematics ว่า math
Math.
ส่วนในประเทศอื่นๆ ที่ใช้ภาษาอังกฤษนิยมย่อว่า maths
Maths.
อย่างนี้นี่เอง พี่สายฟ้าครับ ผมรู้มาว่าวิชาคณิตศาสตร์ของ Kumon นั้น มุ่งเน้นที่จะพัฒนาให้นักเรียนทุกคน มีความชำนาญในเนื้อหาระดับมัธยมปลาย โดยเฉพาะเรื่องของแคลคูลัส ว่าแต่ ทำไมต้องเป็นแคลคูลัสด้วยล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ พี่ขอติดเอาไว้ก่อนนะ เอาไว้ครั้งหน้าพี่จะมาตอบคำถามนี้ให้กับน้องๆทุกคนได้รู้พร้อมกันเลยนะครับ
แล้วพบกันใหม่นะครับ
น้องๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับ